กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี มัดสุขูสุคนเนาะพี่น้องอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศ มื้อนี้อึ่งก็มาเที่ยงนาลุงคำพี่น้อง เที่ยงประตูน มา เบิ่งเที่ยงเพิ่นเนาะเมื่อก่อนก็บ่ได้มาซอยเพิ่น มื้อนี้ก็ลังเทื่อที่ซอยเพิ่นจักเพิ่น เฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะ พาป้าลุงไปเบิ่ง รีวิวเบิ่งคืบหน้าฮอดไสแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็นกเนาะ ไลกา มากับพุทธศิลป์ ใบเฟิร์นแล้วก็จอนเนาะพี่น้อง ส่วนสาวแจ่มเพิ่นเมื่อกับประตูน สบายดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้องโอ้สบายดีบ่คักเลยนี่
สบายดีปะลุง ร้อย สบายดีลุงป้านะ
โอ้ไปลอยเอาไปดีลูก
สบายดีปะลุง
ไปไป ไปลุง
เออ
ไปนามานาประตูนพี่น้อง มาหาหน่อย
สิไปไสนี่ย่างไปไส
ไป
ไปเบิ่งสวนมันแล้วบ่
เออพยายามเลย
ข้ามห้วยบ่ได้เด้
ได้นะ
บ่เคยข้ามผู้ที่พากันล้ม
ฟังคือเกิดรถเลยนะ
พี่น้องตอนนี้ก็ อยู่หน้าประตูที่เก่าเนาะมาฮอดเลยนี่มุงไปแล้วด้านหนึ่งพี่น้อง ด้านเป็นนอนบ่อน ยังทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ จังหน่อยสิ พาปะลุงย่างเข้าไปเบิ่ง รีวิวเบิ่ง คืบหน้าใส่เลย โอเคพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็ กินข้าว ฮะบ่ได้กินบ่อยู่เฮือนฮะพูด บ่ได้กินว่าบ่บ่ได้กิน
เอาไม่เอิญมากินข้าวกินข้าวกินข้าวบ่กิน
แซ่บมากินอยู่ป่าเดี๋ยวดงแซ่บบ่ลอย
แซ่บ
แซ่บแซ่บบ่ลอย แซ่บ
แซ่บ
เออไข่ป้าเนาะไข่ป้าตูน
ใช่ค่ะช่วย
ป้าตูนจังได้กินข้าวหรือยัง เพิ่นเข้าไปบ้านอีกพี่น้อง น้องไผ่มาบัดเข้าไปบ้านว่าสิมาสู่ไปหาหน่อไม้มาแกงมันนี่ แกงกินเที่ยงค่ำๆก็สิเมื่อเนาะส่วนอื่นก็สิซอยลุงเพิ่นเล็กๆน้อยๆ แต่สาวแจ่มก็มาน้ำหักเมื่อน้ำประตูนจอนเพิ่นลืมล็อกเพื่อนพี่น้องส่วนเท่าแจ็คสิอยู่กับ อ่าตาอ้วนพุ่นละอยู่กับอ่าอยู่กับป้าซีอยู่กับลุงยมเนาะอยู่เพื่อน เพราะว่า มันคันมาหมดก็สิบ่บ่หมดพี่น้องคันเดียวแต่นี่ก็ยัง
นี่ยังนั่งยากเอ้ย
แต่นี่ก็อัดหามาพี่น้องคัน
แม่
<laughs> บ่หมด
นี่มาไทยอ่ะไทยแน่นะ
รถไถมันยังคาตีนเล็กยังบ่ทันได้เปลี่ยนตีนเนาะพี่น้อง ก็ สิบ่ได้ค่อยเปลี่ยนดอกพี่น้องนอกจากแล้วหน้าพุ่นแหละมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็สิลำบากนะ ลุงใหญ่เพิ่นลุงคำเพิ่น
ตัวนี้มันเอาด้วยเลย
สบายดีสบายดี
เรื่องหาลิงไปช่วยดีก็ได้
ฮะ
เรื่องกันเรื่องกัน
สบายดีนะจานลิงสบายดีฮะ
การไต่ชนะ
สบายดีอาลุยโอ้ ป้าลุงจำได้หรอกเคยไปซอยอาอึ่งไทยนาอยู่พี่น้อง สื่อลุยสื่อลุยลุยอย่างเดียว ทางนี้ก็จันลิงเพิ่นป้าแน่นอนขนาด ป้ามันยังคือไม่เห็นแต่ดาวแท้นะมันบ่หัวบ่นะ หาประกันมันบ่ พอบ่สังสีฮะ บ่พอ ทางหลังแลใส่สังกะสีบนบนนอนนะ ทางหน้านี่เพิ่นสิใส่หยังลุย ทางหน้าแล้วก็ใส่หยังอีก มีสีแพกน้ำอีก เนี่ยคือเสือกผูกจองอันนี้ยันล่มบ่เล่นไทย โอ้ คักแล้วคักแล้วมีต้นคูนน้ำอีกนี่ เป็นห่มเลยน้องนี่ ธรรมชาติ ลุยมาตะวันเนี่ยบ่ซอยเพิ่นวันเนี่ยบ่หรือหากมามันนี่ลุย สามมื้อเลย โอ้ เบิ่งกัน จันลิงเพิ่นเนาะ รวมแล้วจักมื้อเลยลุงคำนี่เห็น สี่มื้อ
คนไหนสิ่งไหนคนนอกไหน คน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 ต้องหวังไหน
เออไม่เข้าบ่พอวะ โอ้ส่วนจอนก็ พาเด็กกินข้าว <laughs> ส่วน ทางลิงประกาศ เลื่อย ปูตรงเนาะวางตรงพี่น้อง ส่วนลุงคำเพิ่นก็กับ น้องคนหนึ่งก็ สีปาดไม้ข้าวเพิ่มอีก ไม้ข้าวบ่พอเนาะพี่น้อง ก็สิต่อกันนั่นแหละถึงสั่นก็สิมาต่อกันมันบ่มีไม้พี่น้อง โอเค ส่วนอื่นก็สีปูแป้น ทางเทิงมีซอยเพิ่นเนาะพี่น้องขากล้องก็บ่ได้มาสาวแจ่มก็ยังบ่ทันมาพี่น้อง บ่มีมือกล้องนะ เข้าแล้วก็พากันแล่นมาเนาะพี่น้อง เอาน้ำไม้พ่อพี่น้อง ก็คือสิพากันนั่งอยู่ในชาตินี่แหละท่า อยู่ชาตินั่นล่ะท่า โอ้ ส่วนลุงคำมันก็ปาดไม้เลยพี่น้อง ปาดไม้เข้าเนาะ แล้วก็อาอึ้งก็สิให้ สาวจอนเพิ่นเป็นมือกล้องให้พี่น้องแล้วก็สิซอยลุงเพิ่น สาวแจ่มยังบ่มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้องอาจารย์เป็น มือกล้องให้ อาอึ้งเฮ็ดเวียกพี่น้องมื้อนี้อ่ะ พากันมา มาเบิ่งเที่ยงใหม่ป่ามันเนี่ยเราใหญ่มาแต่พุ่นพี่น้อง ก็เลยอาจารย์ยังไม่ได้เห็นก็เลยมาเบิ่ง นี่ ทางข้างทางล่างทางได้มุ่งแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยทางสังกะสีเก้าอะไรพี่น้อง ทางหน้าทางหลัง เอาใหญ่ เอาใหญ่ โอ้ถ้าพูดแต่สิ่งก็ดีใจบ่ ดีใจมานั่งมานั่งที่อาณาเที่ยงเที่ยงใหม่ป้าเนาะลูกเนาะ แต่ว่ายังไม่ทันแล้ว นั่นแหละจังว่ามาช่วยกันมื้อนี้แล้วก็ โอ้ยส่วนใบเพิ่นก็จะขึ้นไปอีกบัดนี้ บ่ย่างไปทางพูนเด้อลูกเด้อยังบ่ทันแล้วได้ตกได้ นั่งลง นั่งลง นั่งนั่งนั่งให้พ่อเฮ็ดเวียกนั่ง
ประหยัดบ่ลุง มันบ่เปลืองเนาะ มือจักเนาะ
ปาดไปได้ขางเลย
ต่อกันเนาะลุงครับ ต่อกันเนาะ
นักคือเสียมาพูดดีผัวเรา
เมียงอันนี้ให้ปลาลุงมึงดูเมียง
กิโล
จิรอเนาะโอเค อ่าเจ้าอ่ะจะถือคู่ แม่คุดจิรอ เด้นี่ควายนี่ก็แม่นบ่นี่นี่ในคันนี่ แม่นบ่นี่นี่ควายรอนี่ นี่นี่ควายมัน ควายรอแหละ
เด้
เด้ได้อีกแล้วพี่น้อง
ไปปุ่นจับปุ่น จะได้กระเด็นใส่น้ำเด้อตกน้ำ
หักขาให้ลูกเหรอวะ
บ่มันตก
โอ้หักขาให้ลูก เอาไปแล้วตอนนั้นเด้อเด้อเออถือดีๆ
กล้วยโล
ฮะควายรอ
กล้วยโล
พูดน้ำแม่ผมมาเบิ่งน้ำแม่พี่ พุดแถวใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง
เจรอเลยพี่น้องเลย
ซ้ำๆสาวแจ่มมาจังเข้าป่าหาหน่อไม้จัง
อยากไปหาหน่อไม้ไล่เลยพี่น้อง
พาสาวแจ่มมาก่อนพี่น้อง
รอค่ะเขาแจ้มมากพี่น้อง
มาพี่เลยเลย
เจรอค่ะ
ไม่ใช่ บังให้ปลาลุงบังน้ำเนี่ยพุดซองด้วยฮะเลิกซ้ำได้ยามนี่
โอ้ โอ้เสียบนักอะไร
นักแล้วมันจะเข่าคัก
ดิเห็นไหม
เดี๋ยวอ้าวโทษเดี๋ยวปลาลุงเนี่ย
ให้ปลาลูกมองไหน
โอ้หักขามันลูกหักหักแข้งก่อน
หักขามันหักขา
หักแข้งก่อนแม่นเด็ดบอบอเด็ดเออเอาแม่นล่ะ เอาใส่บัน อย่าบิดทิ่มไม่หักหักนะ นี่บอจอนก็สิไปพุ่นละพี่น้องพวก เบิ่งซองเบิ่งหน่อไม้ ไต่คันพายลงทำไป ประตูนยังไม่ได้มากับน้องแจ่มเนาะ ก็พุดกันมาอีกพี่น้อง โอเคพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ ปูแป้นก็ได้ไปห้องหนึ่ง จะเลี่ยงจักตอก เสียวหญ้ามุงทางนี้พี่น้องสังกะสีหมด โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปลงไปก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้อง อ่า เราเอาสีมารีวิวให้เบิ่งลำลังเองเนาะ ลาไปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีมาสู่ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เอาอื่น Family เด้อพ่อเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง